ดาวเสาร์เดินผิดปกติคือเดินช้าตั้งแต่วันที่ 3 มิถุนายน ไปจนถึงวันที่ 18 มิถุนายน ส่งผลให้ 3 ลัคนาราศีถ้าเร่งรีบจะผิดพลาด แต่ถ้าช้าๆมีโอกาสสำเร็จสูง ลัคนาราศีมังกร ดาวเสาร์เป็นดาวตัวตน เดินผิดปกติอยู่ในภพการเงิน ทำให้มีหัวคิดด้านการค้า คิดอ่านอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง แต่ช่วงนี้ต้องละเอียดรอบคอบเรื่องเงินให้มากๆ จะเซ็นสัญญาอะไร เรื่องเงินควรอ่านดีๆ อย่ารีบร้อนเซ็น ถ้าเลื่อนไปเซ็นหลัง 18 มิถุนาได้ยิ่งดีแต่ถ้าทำทุกอย่างแบบช้าๆ ตรวจเช็คงานบ่อยๆ ก่อนส่ง ก็มักจะได้งานที่ดี จะได้งานที่เนียบ และจะได้รับคำชมจากเจ้านายและลูกค้าด้วยค่ะ ลัคนาราศีธนู ดาวเสาร์เป็นดาวการเงิน เดินผิดปกติอยู่ในภพเรือนแห่งการติดต่อเจรจาและการเดินทาง การต่อรองด้านการเงินจะล่าช้า แต่เป็นข้อดี เพราะทำให้คุณมีเวลาในการทบทวนสัญญาให้ละเอียดขึ้นช่วงนี้งานเร่งงานด่วนอย่าเพิ่งรับ มีเกณฑ์จะทำไม่ทัน แต่ถ้าเป็นงานระยะยาว เป็นโปรเจกต์ใหญ่ที่ต้องทำไปอีกหลายๆเดือน อันนี้ดีจะได้ผลตอบแทนที่คุ้มค่า และลัคนาราศีกุม ดาวเสาร์เป็นดาววินาศ สถิตทับลัคนา ชาวกุมส่วนใหญ่มักเป็นคนคิดเร็วทำเร็ว แต่ถ้าดาวเสาร์เดินช้าแล้วทับตัวแบบนี้ อาจทำให้คิดช้าลง หรือยังคิดเร็วอยู่ แต่มีอุปสรรคที่ทำให้ทำเร็วไม่ได้ อย่างไรก็ตาม การคิดช้าๆจะทำให้คุณละเอียดรอบคอบขึ้น คิดหลายด้านมากขึ้น นำมาซึ่งผลลัพธ์ที่ดีขึ้นด้วย งานที่โดดเด่นที่สุดคืองานเบื้องหลัง งานการต่างประเทศ และงานการซ่อมแซมรักษาค่ะ ถ้าชอบคำทำนายพิมพ์คำว่าขอรับแต่สิ่งดีๆ ไว้ที่คอมเมนต์นะคะ